ตลาดจะวายไหมนิสสัน Kicks โฉมใหม่โคตรสวย สไตล์ผู้ดีขึ้นเยอะ พร้อมตัวเลือกขับ 4 มาสักทีคนไทยรออยู่นะ ทุกกำลังใจจากคุณผู้ชมมีความหมายเพียงแค่กด Subscribe ติดตามพวกเราที่สุดรีวิวนะครับ ท่ามกลางสมรภูมิตลาดรถยนต์ใหม่ที่นับวันยิ่งจะเดือดแข่งกับอุณหภูมิโลกในปัจจุบัน สิ่งหนึ่งที่น่ากังวลสำหรับคนใช้รถใช้ถนนในช่วงหน้าพายุฤดูฝนก็คือน้ำท่วมหรือถ้าจะเรียกแบบสุภาพสุภาพหน่อยก็คือน้ำรอระบายนั่นเอง เมื่อวิถีชีวิตของชาวเมืองยังคงต้องพึ่งพารถยนต์ส่วนตัวเป็นหลัก แถมการจะมีรถมากกว่า1คันก็ไม่ใช่ทางออกที่ดีสักเท่าไหร่ ค่ายรถจึงต้องปรับตัวมาทำตลาดรถยกสูงจำพวก SUV crossover ที่มีทั้งขนาดเล็กกระทัดรัดไปจนถึงขนาดกลางให้เลือกสรรกัน ซึ่งถ้าย้อนไปในช่วง 10 ปีที่แล้ว นิสสันคือหนึ่งในผู้ริเริ่มตลาดรถกลุ่มนี้โดยประเดิมกันที่นิสสันจุกซึ่งเป็นผู้นำด้านดีไซน์ของรถ crossover ว่าไม่จำเป็นต้องมีหน้าตาเฉยๆหรือเป็นรูปทรงกล่องอย่างที่เคยชินกันมาจนถึงตอนนี้นิสสันได้ส่งไม้ต่อให้กับน้องเล็กอย่าง Nissan Kicks e-Power ให้เข้ามาโลดแล่นและทำตลาดในเมืองไทย จนกลายเป็นขวัญใจสายประหยัดที่ต้องการทั้งสมรรถนะและความประหยัดน้ำมันในคันเดียวกัน ล่าสุดมีความเคลื่อนไหวของเจ้า Kicks โฉมใหม่แบบถอดด้ามแล้วในต่างประเทศ ซึ่งเรียกเสียงฮือฮาไปพอสมควร และแบบนี้คนไทยจะมีสิทธิ์ไหมนะ แล้วจะได้ตอนกี่โมง คลิปนี้ที่สุดจะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันครับ เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา นิสสันผุดไอเดียใหม่ในการเปิดตัว Kicks Generation ที่ 2 โดยการเอาจอ LED ขนาดยักษ์มาตั้งเป็นกล่องใจกลางย่านที่มีคนพลุกพล่านอย่างบรุกลิน ซึ่งเรียกความสนใจจากผู้คนแถวนั้นได้ดีมาก ด้วยคอนเซปต์การออกแบบรถที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากแฟชั่นรองเท้าสนีกเกอร์ ไอเทมที่ใครๆก็เข้าถึงได้และใช้อยู่ในชีวิตประจำวัน อย่างที่คุณเคลลี Senior Design Director ของนิสสันได้พูดถึงเอาไว้ว่า ความบึกบึนและความคล่องตัวคือสิ่งที่เป็นใจความสำคัญของการออกแบบในโฉมใหม่นี้ ดีไซน์ตัวรถที่ดูบึกบึนทรงพลังจะให้ความรู้สึกปลอดภัยไว้ใจได้ ในขณะที่ความคล่องตัวปราดเปรียวคือการเดินทางรวดเร็วและมีอิสระสามารถไปได้ทุกที่ มองจากภายนอกรถจะมีความดุดันแข็งแกร่งพร้อมลุยได้ทุกเส้นทาง และเมื่อก้าวเข้ามาในห้องโดยสารจะต้องสัมผัสได้ถึงบรรยากาศที่หรูหราแฝงไปด้วยรายละเอียดจนกลายเป็นรถคันโปรดที่อยากจะขับในทุกวัน ดีไซน์ด้านหน้าดุดันไม่เกรงใจใครแม้แต่พี่ใหญ่ในค่ายเดียวกัน เอ๊ะผิดยี่ห้อไหมเนี่ยมาพร้อมกับชุดไฟหน้าแบบ Full LED มี Daytime Running Light แบบกราฟิก ที่สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบการแสดงผลได้ในรุ่น SR ซึ่งเป็นรุ่นท็อปสุด สอดรับไปกับกระจังหน้าลายเส้นแนวนอนขนาดใหญ่ เสริมภาพความเป็นรถ SUV มากขึ้นจากโฉมที่แล้ว มีการลากเส้นสายจากกระจังหน้าและมุมล่างของไฟหน้าไปเชื่อมกับชุดกันชน เพื่อเพิ่มมิติของตัวรถให้ดูลุยมากยิ่งขึ้น เซ็นเซอร์กะระยะยังคงมีมาให้ในด้านหน้าถึง 4 จุด และยังมีกล้องซ่อนอยู่ใต้โลโก้หน้ารถ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกล้องรอบคัน 360 องศา แน่นอนว่าเป็นนิสสันรุ่นใหม่ในพศนี้แล้ว ต้องใช้โลโก้แบบใหม่ที่มีไฟเรืองแสงสีขาวดูโมเดิร์นไฮเทคเข้ากันกับดีไซน์ตัวรถนิสสันยุคใหม่สุดๆ ด้านข้างเมื่อมองจากแนวระนาบเดียวกับตัวรถจะเห็นได้ชัดเจนว่าเส้นสายของ Kicks โฉมใหม่มีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมมากมิติตัวรถขยายขึ้นในทุกส่วน รวมถึงระยะ ground clearance สูงสุดจากพื้นก็เพิ่มสูงขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน ล้ออลลอยปัดเงาดีไซน์ใหม่ตามหลักอากาศพลศาสตร์ขนาด 19 นิ้วมีมาให้ในรุ่นท็อป SR ส่วนหลังคา two-tone ยังคงถูกนำมาใช้ใน Kicks โฉมใหม่นี้ แต่คู่สีจะออกไปทางสปอร์ตกึ่งหรูหรามากกว่าการใช้สีพื้นๆในโฉมที่แล้ว มีการใส่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆด้วยการใส่ชื่อรุ่นเอาไว้ตรงฐานกระจกมองข้างและบริเวณเสาดีท้ายรถ รวมถึงลายพื้นผิวชายล่างแบบ 3D ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากขอบยางรองเท้า sneaker ซึ่งบางคนก็แซวว่าเหมือนผิวของลูกกอล์ฟ เอ๊ะ ตกลงจะเหมือนอะไรกันดีนะ ด้านท้ายรถมีการออกแบบใหม่หมด ไม่เหลือเค้าโครงเดิมของ Kicks โฉมที่แล้ว แผงไฟท้ายมาเป็นลายเส้นแถบๆล้อไปกับไฟ Daytime Running Light ด้านหน้ารถ โดยมีการลากเชื่อมต่อกันจากซ้ายจรดขวา แต่ว่าไม่ได้เป็นแบบ light bar อย่างที่รถไฟฟ้าค่ายจีนส่วนใหญ่ชอบใช้กันนะครับ ส่วนไฟท้ายกลายเป็นเหลี่ยมสันของตัวรถไปด้วย ดูหรูไปอีกแบบ พื้นที่สัมภาระท้ายรถกว้างขึ้น แต่ยังไม่มีตัวเลขที่ทางนิสสันเคลมออกมา หลุมยางอะไหล่ด้านล่างให้มาเป็นชุดปะยาง ถ้าใครไม่สบายใจก็เลือกเปลี่ยนเป็นยางอะไหล่ได้อยู่ แต่น่าเสียดายที่สุดคือฝาท้ายยังคงเป็นแบบอัตโนมืออะไรกันครับเนี่ย ก็ได้แต่มองโลกในแง่ดีว่ารถคันที่อยู่ในภาพนี้เป็นเพียงแค่รถ Pre-Production ยังไม่ใช่เวอร์ชันผลิตขายจริง นิสสันอาจจะเพิ่มออปชั่นไหมทีหลังก็ได้นะ ใครจะไปรู้ ก่อนที่เราจะพาไปดูความพรีเมียมและออปชั่นภายในตัวรถที่ถูกอัปเกรดใน Kicks โฉมใหม่กันต่อ ฝากแวะกดติดตาม Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้พวกเราด้วยนะครับ ดีไซน์ภายในเปิดประตูรถขึ้นมาก็ต้องร้องว้าว เพราะจากเดิมที่เคยโดนบูลลี่ว่าดีไซน์ภายในใช้ร่วมกันกับนิสสันอเมร่าบ้านเราหรือเวอร์ซ่าในอเมริกา มาคราวนี้ว่าน้องเขาไม่ได้แล้วนะครับ ไฮไลท์เด่นเลยจะมีแผงหน้าจอขนาด 12.3 นิ้ว ที่เป็นจอมาตรวัดอยู่หลังพวงมาลัย และหน้าจอกลางสำหรับชุดเครื่องเสียงตรงกลางคอนโซล ซึ่งทางปลายฝั่งนี้จะมีลักษณะเอียงเล็กน้อยเพื่อหันเข้าหาผู้ขับขี่ รองรับการเชื่อมต่อโทรศัพท์แบบไร้สาย จุดต่อมาคือวัสดุบัวนุ่ม soft touch ที่ให้มาแบบจัดเต็มมากๆ ทั้งคอนโซลด้านบน แผงคอนโซลกลางบริเวณช่องแอร์และปุ่มปรับเครื่องเสียง หรือชุดแผงประตูที่นุ่มนวลชวนฝัน อยากจะนอนในรถทั้งวันทั้งคืนเลยก็ได้ มีการเดินตะเข็บด้วยด้ายสีแดง รับกับลายบนเบาะที่เป็นวัสดุผ้าสีแดงตัดสลับอยู่บนเบาะนั่งในรุ่น SR ตัวท็อปด้วยนะ อย่างสุดท้ายเลยคือหลังคา Panoramic Roof ที่สามารถเปิดรับลมได้ ไม่ใช่บานกระจกแบบ fix เฉยๆ แบบในรถคู่แข่งบางค่าย มาพร้อมกับม่านบังแดดแบบไฟฟ้ากดสวิตช์เปิดปิดได้สบายบริเวณไฟส่องแผนที่ แบบนี้สิ แฟนนิสสันชาวไทยต้อง love แน่นอน สิ่งอำนวยความสะดวกในตัวรถยังมีอีกหลายอย่างให้ตื่นตาตื่นใจ ซึ่งนิสสันยังคงให้ความสำคัญกับรายละเอียดเล็กๆอยู่เหมือนเดิม ในรถมีช่องชาร์จ USB Type C ถึง 4 จุด พร้อม Wireless Charging แบบเป็นเนินให้หย่อนโทรศัพท์ลงไปไม่ให้ไหลระหว่างขับขี่ มีปุ่มปรับเสียงและปุ่มปรับแอร์ที่ยังคงแยกออกมาให้ ไม่ได้ใส่ทุกอย่างไว้ในหน้าจอกลาง และลำโพง Bose อันเบอเริ่มบริเวณหัวเบาะคู่หน้าเพิ่มเติมจากรุ่นเดิมเวอร์ชันอเมริกา ที่มีมาให้เฉพาะหัวเบาะฝั่งคนขับ แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังมีสิ่งที่ขัดใจให้มองบนกันอยู่บ้าง นอกจากฝาท้ายที่ไม่ใช่แบบเปิดปิดด้วยไฟฟ้า นั่นก็คือเบาะนั่งคู่หน้า ที่ไม่ใช่เบาะปรับไฟฟ้าเลยสักตัว สงสัยจะเอาต้นทุนไปลงกับลำโพงหัวเบาะหมดแล้วแน่ๆ กับอีกจุดที่สะเทือนใจมากคือแอร์หลังที่ไม่มีมาให้ แต่ก็ปลอบใจด้วยการใส่ที่เท้าแขน และหัวเบาะตรงกลางสำหรับผู้โดยสารด้านหลังมาให้แทน สงสัยจะเอาไว้ใช้เวลาเอียงตัวมาพิงรับแอร์จากด้านหน้าละมั้ง ส่วนเรื่องพื้นห้องโดยสารด้านหลังที่ไม่ได้เรียบสนิท อันนี้พอเข้าใจได้ เพราะต้องมีพื้นที่ให้อุโมงค์เพลาขับเคลื่อนล้อหลังนิดนึงในรุ่นขับเคลื่อน4ล้อ ส่วนขุมพลังและระบบขับเคลื่อน จากข้อมูลเบื้องต้นที่นิสสันได้เปิดเผยออกมาณวันที่ทำคลิปนี้ Nissan Kicks ใหม่มีขุมพลังเดียวคือเครื่องเบนซิน 2 ลิตร ให้กำลังสูงสุด 141 แรงม้า แรงบิด 189 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติแบบ Xtronic CVT มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ Intelligent All Wheel Drive ในทุกรุ่นย่อย ซึ่งนี่เป็นครั้งแรกของนิสสันเลยที่เปลี่ยนจากระบบขับเคลื่อนล้อหน้ามาเป็นขับ 4 ใน Kicks อย่าเพิ่งหน้านิ่วคิ้วขมวดกันนะครับ ต้องรอดูกันว่าถ้าทางนิสสันเอาเจ้า Kicks โฉมใหม่นี้มาขายนอกตลาดอเมริกา จะมีรุ่นขุมพลังไฟฟ้าหรือ e-power ให้ได้เลือกกันหรือเปล่า ก็ต้องมารอลุ้นกันอีกทีนะครับ มาถึงจุดนี้อยากรู้กันแล้วใช่ไหมล่ะ ว่าเจ้าคันนี้มีราคาค่าตัวอยู่ที่เท่าไหร่ Nissan Kicks โฉมใหม่เปิดตัวในอเมริกามีให้เลือกทั้งหมด 3 รุ่นย่อย คือรุ่นเริ่มต้น S รุ่นกลาง SV และรุ่นท็อป SR ณ วันที่ทำคลิปนี้ทางนิสสันยังไม่ได้ประกาศราคาออกมาอย่างเป็นทางการ แต่ถ้าจะให้ที่สุดได้วิเคราะห์โดยอ้างอิงจากราคาของ Nissan Kicks รุ่นปัจจุบัน ที่หน้าตาเหมือนบ้านเราเป๊ะขายในอเมริกาเริ่มต้นที่ 21,340 ถึง 23,900 เหรียญสหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 775,000 ถึง 867,000 บาท ซึ่งถือว่าอยู่ในช่วงราคาที่ใกล้เคียงกับนิสสันขายในไทยตอนนี้เลย ถ้านิสสันนำ Kicks โฉมใหม่นี้เข้ามาขายในไทย คาดว่าจะยังคงอยู่ในช่วงราคา 800,000 ถึง 1 ล้านบาท ซึ่งน่าจะพอให้แฟนๆนิสสันชาวไทยตบเท้าเข้าโชว์รูมไปจับจองน้อง Kicks กันอีกครั้ง และอย่างน้อยต้องเป็นขุมพลัง e-power เพราะถ้ามาเป็นเครื่องสันดาปแบบสเปคอเมริกาแล้วล่ะก็ คาดว่าบรรดาพี่ๆเซลล์นิสสันคงต้องนั่งกินมะม่วงดองกันต่อไปยาวๆแน่นอน คิดแล้วก็เปรี้ยวเข็ดฟันแทนเลยนะครับ หลายคนคงสงสัยว่าทางนิสสันจะเอาเข้ามาขายในไทยจริงๆหรอ จากสถิติการนำรถยนต์รุ่นใหม่ๆจากตลาดโลกเข้ามาขายในไทยของนิสสันก็ต้องยอมรับกันตามตรงว่าดูจะไม่ค่อยกระตือรือร้นในเรื่องนี้สักเท่าไหร่ จนกลายเป็นวลีไวรัลยังสวยไม่ขายที่เรารู้จักกันดี ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วภายในองค์กรอาจจะกำลังผลักดันบางอย่างอย่างเต็มที่ เพื่อรักษาฐานคะแนนแฟนๆชาวไทยก็เป็นได้ และเมื่อไม่นานมานี้ท่านประธานใหญ่ได้เปิดตัวแผน The Ark ว่ายังคงไม่ถอดใจกับตลาดประเทศไทยและโอเชียเนีย พร้อมเดินหน้าเต็มกำลังในตลาดรถยนต์นั่งเมืองไทยด้วย line-up ที่หลากหลาย รวมถึงรถกระบะปิกอัพอย่างนาวาร่าโฉมใหม่ และมีการแย้มๆว่าจะเปิดตัวรถ SUV ไฟฟ้าคันใหม่ด้วยนะ ซึ่งก็ไม่แน่ว่า Kicks โฉมใหม่ที่เปิดตัวในบ้านเรา อาจจะได้เป็นขุมพลังไฟฟ้าก็เป็นได้ Nissan Kicks โฉมใหม่ Generation ที่ 2 มีจุดเด่นในเรื่องของดีไซน์ที่ดูบึกบึนและกว้างขวางขึ้นจากโฉมปัจจุบันอย่างผิดหูผิดตา ภายในยกระดับให้ดูพรีเมียมด้วยวัสดุต่างๆ รวมถึงเส้นสายการออกแบบที่ไม่ไปซ้ำกับพี่น้องร่วมค่ายอย่างอเมร่าแล้ว เทคโนโลยีขับเคลื่อน4ล้อและออปชันที่อัดแน่นมาให้เต็มคันจนไปอยู่หัวแถวของรถในกลุ่มได้สบายๆ หวังเป็นอย่างยิ่งว่านิสสันจะยังคงส่งเสริมและรักษาฐานลูกค้าที่ติดใจในสมรรถนะและความประหยัดจากเทคโนโลยี e-power ใน Nissan Kicks รุ่นปัจจุบันเอาไว้ได้ อย่าปล่อยให้เขาคอยนานจนเปลี่ยนใจไปซบค่ายอื่นกันหมดล่ะ และคุณล่ะครับ คิดว่า Kicks โฉมใหม่นี้เป็นยังไง มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมกดติดตามที่สุดได้ทุกช่องทาง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดข่าวรถสำคัญจากพวกเราสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ